พี่แพนด้าอยู่ไหนคะอลิสคะโอ้โหน้องอลิสทักทายแม่ก่อนเลยค่ะทุกคนอลิสคะเอออลิสนอนเฝ้าพี่แพนด้าเหรอลูกเหรอเนี่ยทุกคนดูน้องอลิสสิคะวันนี้ทำไมน้องอลิสคุยเก่งจังเลยน้องอลิสคุยเก่งจังเลยลูกวันนี้อ่ะน้องอลิสสวัสดีแทนพี่แพนด้าหน่อยลูกเร็วเปิดคลิปให้พี่แพนด้าหน่อยเร็วน้องอลิสสวัสดีค่ะด้วยเป็นไงคะทุกคนไอ้ใบ้ของแม่ค่ะน้องอลิสเป็นแมวใบ้นะคะเพื่อนๆเนาะเผื่อเพื่อนๆอ่าบางคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปดูช่องของแพนด้านะคะทุกคนเพราะว่าน้องอลิสคือแมวใบ้ค่ะน่าเฮ้ยแล้วแล้วน้องอลิสคือแมวใบ้ค่ะน้องอลิสคือแมวใบ้นะคะทุกคนคะอ้าวใช่ไหมคะอ่ะแล้วคนนี้เป็นแมวอะไรคะเนี่ยทุกคนค่ะแล้วพี่แพนด้าเป็นแมวอะไรคะดูสิอ่ะเขาบอกพี่ด้าคุยเก่งใช่ไหมลูกใช่ปะเก่งมากปะเก่งมากไหมครับพี่ด้าคุยเก่งมากไหมครับมากทุกคนได้ยินไหมว่าพี่ด้าคุยเก่งมากนะเออพี่ด้าเขาเก่งทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆพี่ด้าเขาเก่งทุกอย่างเลยนะคะเลี้ยงน้องก็เก่งใช่ไหมด้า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 เลี้ยงน้องก็เก่งใช่ไหมลูกเนาะเออเก่งทุกอย่างพูดก็เก่งแล้วหล่อด้วยไหมลูกหล่อด้วยปะหล่อหล่อมากแต่ดูแม่ดูปากแพนด้าสิลูกปากแพนด้ามอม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 ก็บอกแปลกปากแพนด้าทำไมมอมจังเลยใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะเอ่อนี่ค่ะปากแพนด้ามอมนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยมอมใต้คางอะค่ะเพื่อนๆมีวิธีไหนเพื่อนๆแนะนำบ้างแล้วน้องอลิสก็มอมนะคะทุกคนน้องอลิสก็มอมเนาะเนาะมอมไหมคะนี่ค่ะทุกคนดูค่ะน้องอลิสก็มอมอ่ะดูพี่ด้าดูพี่ด้าน้องอลิสก็ปากมอมมันเช็ดนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันเช็ดไม่ออกอะค่ะเพื่อนๆเพื่อนมีวิธีแนะนำบ้างไหมเนี่ยแม่เช็ดให้พี่ด้ากินอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็เช็ดให้ให้แพนด้าเช้าเย็นตลอดเลยค่ะหลังกินอาหารแต่มันไม่ออกนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนบางทีเนี่ยพี่ด้าคางดำนะคะทุกคนเนี่ยอ่ะพี่ด้าโชว์คางหน่อยลูกปากก็มอมเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะน้องนี่ก็ดำอยู่น้องนี่ก็มองค่ะอ่ะน้องนี่ยิ่งดำกว่าพี่ด้าอีกค่ะทุกคนนี่นี่นี่ค่ะนี่เนี่ยมันเป็นที่แมวนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ามันเป็นที่แมวค่ะคือบางตัวก็เนี่ยเดี๋ยวดูดูพี่ม้านะคะทุกคนนะอ่ะพี่ม้าดูสิลูกนี่พี่ม้าเขาก็เหมือนกันค่ะพี่ม้าไม่มอมไม่ดำค่ะพี่ม้าเนี่ยพี่ม้าไม่เป็นไรเลยเนาะเนาะเออพี่ม้านี่นอนอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นอนอย่างเดียวเลย อ่า มานี่นี่แมกนัมตัวแสบ นี่ ทุกคนดูเจ้าแมกนัมค่ะ เจ้าแมกนัมจอมซนค่ะเนี่ย ชอบหนีออกข้างนอกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดูนี่ หัว ขนไม่ขึ้นแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยพี่ด้ามาจัดการที่ลูกจัดการที่นี่ชอบหนีนี่ พี่ด้านะคะ เมื่อเช้าอ่ะเจ้าซันต้าก็อยู่ข้างนอกค่ะ แม่มาใช่ไหมคะ พอน้องเข้าห้องได้ค่ะ พี่ด้าจัดการน้องเลยค่ะ ตีน้องเลยค่ะ ทุกคน ออกนางก็คงจะบอกค่ะ ออกไปทำไมประมาณนี้เนาะ ใช่ไหมด้า ด้าจัดการแมกนัมนี่ลูก จัดการแมกนัมสิ ถามที่ว่าออกไปทำไม ออกไปทำไม เหมือนฝนจะตกเลยเนี่ยฝนจะตกแล้วพี่ด้าจะหาที่หลบฝนแล้วใช่ไหมด้าใช่ปะ อ่าไปไหนไปไหนไปไหนครับฝนมาแล้วพี่ด้ากลัวฝนไหมลูกกลัวปะ กลัวปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ฝนมาแล้วพี่ด้ากลัวฝนแล้วค่ะทุกคนเอ้ย ดูคุณนายอลิสค่ะคุณนายอลิสคะ คะ คุณนายอลิสคะ คุณนายอลิสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ย <laughs> ทุกคนดูแมวใบ้ค่ะมาดูคุณนายอลิสแมวใบ้อยากคุยกับแม่ค่ะทุกคนมาดูวิธีฝึกแมวเป็นใบ้นะคะทุกคนให้พูดเก่งๆนะคะต้องพานาง เอ่อคุยด้วยบ่อยๆค่ะทุกคน คุยบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดบางช่วงถ้าอารมณ์ไม่ดีนางก็ไม่คุยเหมือนพี่แพนด้าเลยนะคะทุกคนแต่วันนี้น้องที่คุยเก่งนะลูกเนาะเนาะ นั่นเห็นไหมคะอันนี้คือคุยแล้วนะคะทุกคนแต่เสียงหนูไม่มีค่ะ เสียงหนูหายค่ะแม่ แม่คะเสียงหนูหายค่ะแม่ แม่แม่ เอฟ ซี พี่แพนด้า ขอหัวใจให้น้องอลิสด้วยนะคะ ได้นะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะน้องอลิสจ๋า เขาเขาจะเหมือนพี่ด้าทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆชอบให้แม่คุยด้วยเพราะๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะน้องอลิสขา <laughs> แม่ก็จะคุยกับเด็กๆนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเลย เด็กๆชอบนะคะทุกคนอ่าแมวแมวก็เชื่อว่า เขาเหมือนเด็กเล็กใช่ไหมคะทุกคนเขาต้องการความเอาใจใส่เขาต้องการ ให้เราพูดด้วยเพราะๆเขาถึงอยากจะคุยกับเราอืม ใช่ไหมคะน้องอลิส อ่ะพี่ด้าไปก่อนนะครับอ่ะ แล้วพี่ด้าเหรอลูกหาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วพี่ด้าเหรอครับ ด้าครับ ด้าครับไปแล้วลูกป่ะปิดคลิปให้หน่อยเร็วๆๆๆปิดคลิปให้หน่อยแพนด้าทำอะไรลูกแพนด้า แพนด้าครับ ด้า ดมอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อืม หันหน้ามาหน่อยเร็วๆดาเอ้ยดาดา ดาครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆอ่ะไปแล้วไปแล้วนะคะแม่แม่ฝากติดตามแพนด้าด้วยนะครับ ครับ เร็วๆครับผม ดานแพนด้าไปก่อนครับ แล้วไปก่อนนะครับ bye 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 ครับ bye bye เออเก่งมาก bye bye ได้ยินไหมคะ bye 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 ครับ bye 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 เนอะ